ลองอีกสัก2-3ไม้ครับให้กลับครับ เวลาละเดี๋ยว จริงๆมันน่าจะต้องมี ตัวสองตัว เงียบจัดเลย เฮ้ยโดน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  โดนครับโดน น้ำแรงมาก น้ำแรงมากจริงๆ ลุ้นเลยลุ้นเลย มันไม่ยอมมาครับนะเอ้ยอย่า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  ยากมาก ยากมากโอ้ ไปแล้ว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  เชื่อไม่โคตรยากเลยอันเนี้ย แล้วมันติดอะไรอยู่ไม่รู้อยู่เนี้ย ผมมองไม่เห็นนะครับ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เห็นนะเห็นนะ มันมองไม่เห็นมันไม่ออกครับมันไม่ยอมออก เนี่ยวิ่งอย่างเดียวเลย เขาตัวใหญ่ด้วย ใครเด็กเนี่ยใครเด็กเนี่ย เนี่ย ขอใครส่องกันแป๊บนึง ออกไหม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  โอ้ยมือผม จะไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าติดอะไรอยู่นะครับ อ๋อมันติดตรงนี้ครับนะ ไหนว่า สายพี่กำลังสีบาดตรงนี้อยู่นะครับแล้วมันกัดช่วงจังหวะนี้พอดีครับ เดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวผมต้องยกข้ามก่อน ยกข้ามก่อน ยก ข้ามน้ำแรงหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวมีสีเข้าเยอะๆมันจะขาดครับเพราะปลายังอยู่นะครับ ปลายังอยู่กับน้ำแรง โคตรทุลักทุเลเลย ปลายังอยู่นะครับ ปลายังอยู่ ปลด เอาไม่ไหวครับ อยากให้มันปลดจากตรงนี้ก่อน เพราะว่าน้ำมันแรงมากตรงนี้ ถ้ามันปลดได้ถือว่าโอเค โอ้ยไม่ปลดไม่หลุดเลยฮะ น้ำแล้วน้ำแรงด้วยตรงนี้ นั้นใช้วิธีนี้ครับ ปลาอยู่ครับ ตรงนี้ ขอใช้วิธีนี้ชูข้ามน้ำแล้วกัน โคตรลื่นเลย ชู ให้มันพ้นตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปปลดตรงท้ายครับ หวังว่ามันคงพ้นตรงนี้นะ มันไม่พ้นนะฮะ เนี่ยปลาอยู่ตรงนั้นนะตัวใหญ่ด้วย แต่ว่าสายพี่เรามันไม่พ้นจุดตรงนั้นครับ ผมต้องปล่อยให้ปลาไปก่อน เนี่ย ผมเห็นสายพี่อยู่ เดินไปปลดกัน น้ำแรงมาก โอ้ โคตร โคตรเปรี้ยวอ่ะ กล้องไม่น่าจะเห็นแล้วอ่ะ คิดดู กล้องไม่น่าจะเห็นละ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเมื่อย มือ ผมจะให้มันวิ่งไปก่อน แล้ว อย่า น้ำแรงน้ำแรง พยายามให้สายที่มันพ้นตรงนี้ครับแต่มันไม่พ้นครับ เห็นละเห็นสายละเห็นปลาละ มาเนี่ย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  เฮ้ย โอ้ โคตรยากเลยบอกตัวนี้ ยากชิบหาย ยากแบบยากสุดๆ โอ้ โห โอ้โคตรวิ่งเลยตัวนี้ ยังไม่จบอ่ะ วิ่งอยู่ มันเกี่ยวคางเนาะ โอ้ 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 โคตรโหด โอ้ โอ้ สุดยอด โคตรโหด โคตรวิ่ง นะ10 กว่านาที โคตรยากเลยบอกตัวนี้